จากที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นายกพูดถึงว่าจะเปิดทางให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอกนะครับ
ค่ะ
ที่อาจจะไม่ได้มาจากสสในสภาเข้ามาบริหารประเทศในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองนะครับมีการไปสำรวจความเห็นของประชาชนนะครับโดยนิด้าโพลพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมีนายกรัฐมนตรีคนนอกที่ไม่ได้มาจากสสเข้ามาบริหารครับ นิด้าโพลเปิดเผยผลสำรวจนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของสส สวและนายกรัฐมนตรีพบว่าข้อเสนอให้นายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าต้องได้รับความเห็นจากสสในสภาประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบสามจุดสามหก ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะมองว่าไม่เป็นประชาธิปไตยประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการเลือกนายกโดยตรงแต่ว่าเป็นการใช้อำนาจผูกขาดจากสสมากเกินไปครับ รองลงมาคือร้อยละ สามสิบสี่จุดห้าแปด บอกว่าเห็นด้วยเพราะว่าถ้ามาจากการเลือกตั้งโดยตรงสุดท้ายก็เกิดการทุจริตซื้อเสียงเพื่อให้ได้ตำแหน่งโดยสสควรสรรหาผู้ที่มีความรู้ความสามารถหรือว่าอาจเป็นอดีตนักการเมืองเก่าข้าราชการนักการเมืองอิสระที่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและร้อยละ สองจุดศูนย์หก นะครับบอกว่าไม่แน่ใจ ส่วนข้อเสนอที่ให้สวมีจำนวนไม่เกินสองร้อยคนโดยมาจากการสรรหาสี่กลุ่มและเลือกตั้งทางอ้อมพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสองสี่ บอกว่าเห็นด้วยเพราะว่าต้องการให้สวมาจากหลากหลายกลุ่มสาขาอาชีพที่มีความรู้ความสามารถมากด้วยคุณภาพเกิดความคิดใหม่ๆในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศหากมีการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในสัดส่วนที่มากเกินไปหรือว่าทั้งหมดนะครับก็ยังมีปัญหาการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียงเช่นเดิมรองลงมาคือร้อยละ สามสิบห้าจุดแปดห้า บอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าสวควรมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนทั้งหมดหากเป็นการสรรหาอาจจะมีการใช้ระบบพวกพ้องหรือว่าเกิดการซื้อขายตำแหน่งกันและร้อยละ เก้าจุดเก้าหนึ่ง ไม่แน่ใจครับส่วนข้อเสนอให้มีสสจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนแบ่งเป็นระบบเขตเลือกตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนและระบบสัดส่วน สองร้อย คนนะครับพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบจุดเจ็ดสี่ บอกว่าเห็นด้วยเพราะว่าการนับคะแนนระบบเขตเลือกตั้งทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากครับและการมีสสระบบเขตน้อยลงจะช่วยลดปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียง รองลงมาร้อยละ สิบแปดจุดแปดเจ็ด บอกว่าไม่เห็นด้วยซึ่งความเห็นยังแตกต่างกันนะครับทั้งเห็นว่ามีสสมากเกินไปและน้อยเกินไปขณะที่บางส่วนเห็นว่าควรมีสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมดเพียงอย่างเดียวครับและร้อยละ สิบจุดสามเก้า บอกว่าไม่แน่ใจ ผลการสำรวจครั้งนี้นะครับทำขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาจากประชาชนทั่วประเทศ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ตัวอย่างครับ